สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Thailand นะคะ เจอกันคลิปที่ 3 ของวันนี้ประมาณเกือบ1ทุ่มนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ลงคลิปเมื่อวันพฤหัสบดี 12 กันยายนนะคะ 2567 น่าจะเป็น EP ที่ 31 แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตามต่อตามติดกับแนวทางหลายๆใบนะคะ แล้วก็ล่าสุดแอดมินก็นะคะ มานำเสนอเนาะในส่วนของสีเสื้อมงคลเลยแล้วกันเนาะที่จริงว่าจะนำเสนอพรุ่งนี้แต่ว่า มีสมาชิกในกลุ่มไลน์นะขอเข้ามานะคะก็จัดให้เลยแล้วกันเนาะนะคะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะสำหรับสีเสื้อมงคลท่านใดไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ว่าก็มีหลายท่านใส่แล้วเฮงใส่แล้วปังนะคะก็ว่ากันไปตามความเชื่อนะคะสำหรับนะคะวันที่16นะคะกันยายนตรงกับวันจันทร์นะคะสำหรับวันจันทร์เนี่ยถ้าดูจากสถิตินะสีเสื้อมงคลแล้วจะเห็นว่าสีนะที่นำโชคนะคะสีโชคดีสีที่เฮงในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสีที่ นำพานะคะโชคดีนะมาสู่ผู้สวมใส่ว่าอย่างนั้นนะคะก็คือสีดำแล้วก็สีม่วงนะคะก็ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะมีติดตู้สักสีหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีม่วงก็ได้นะคะเฮงปังทั้งสองสีนะคะหรือถ้าท่านใดไม่มีสีม่วงไม่มีสีดำก็ไม่เป็นไรเนาะแค่หลีกเลี่ยงสีที่เป็นกาลากินีในวันนั้นก็พอนั่นก็คือสีแดงนั่นเองนะคะสำหรับวันจันทร์นะที่16กันยายนสีที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือสีแดงนะซึ่งเป็นสีกาลากินีเนาะมันจะมีความเชื่อว่ามันจะฉุดดวงนะคะทำอะไรก็ไม่เฮงไม่ปังเนาะนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสีแดงก็ไม่ได้แบบว่าจะเฮงจะปังทุกวันนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูฤกษ์งามยามดีนะคะตามนี้เลยนะคะสรุปแล้วสีโชคดีนำโชคก็คือสีดำและก็สี ม่วงนะคะท่านใดไม่มีเสื้อสีดำแอดมินมีจำหน่ายนะเป็นเสื้อช่องนะคะท่านผู้ชมจะมี3สีมีสีขาวมีสีแดงแล้วก็มีสีดำล่าสุดก็มี แถมนะคะวันนี้รู้สึกว่าจะแถมไปหลายตัวแล้วนะคะท่านใดที่เปิดกล่องซื้อของไปนะคะอุดหนุนแอดมิน ไม่ต้องตกใจนะทำไมมีเสื้อโลโก้ช่องนะคะก็แถมไปนะสำหรับท่านใดที่อุดหนุนมานะคะก็ สุ่มแถมนะคะท่านผู้ชมท่านใดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะเสื้อนะคะมีจำหน่ายนะคะ3สีนะคะอย่างที่บอกไปราคา499ส่งฟรีเป็นเสื้อยืดคอตตอนแท้ 100% นะคะนุ่มลื่นใส่สบายนะคะระบายอากาศได้ดีแล้วก็มีโลโก้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ของช่องหลักนะ Big Bear Korea Channel ส่วนด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ของช่องสำรองช่องนี้นะคะ Big Bear Thailand นั่นเองนะโลโก้ใหญ่จึ้งอลังการนะคะท่านผู้ชมใส่แล้วเฮงใส่แล้วปังนะคะสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ สำหรับนะคะวันนี้นะคะก็มาเริ่มต้นกันที่นะคะ ในส่วนของใบนี้ละกันนะคะสำหรับข้อมูลของอัชรดาที่นำมาฝากนะคะรอบ1กันยายนเลขมีที่มานะคะก็ถือว่าผ่านนะคะมี06ให้มา4ตัวด้วยกันนะคะก็06มาในส่วนของขึ้นเหนือ606รอบนี้16กันยายนเลขมีที่มานะคะแอดชลดานำมาฝากขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ12 17 18และ19ท่านใดชอบ1น่าจะถูกใจนะคะจำได้ว่าเมื่อ EP ที่แล้วเราก็พูดถึงเลข1ไปหลาย1เหมือนกันนะจะมี12มี18มี19ที่แอดมินพูดไปนะคะก็สวยงามตามท้องเรื่องชอบก็ขัดชอบก็ขัดไม่ได้สิชอบก็จัดขัดก็ผ่านแล้วกันนะคะมาต่อที่คุณนายย่าก็ห่างหายไปหลายรอบเหมือนกันเพราะว่าช่วงหลังๆนี้ก็อาจจะค่อนข้างหลุดเด้อนะหลุดบ่อยนะคะรอบนี้จะเป็นอย่างไรให้กำลังใจเจ้าของข้อมูลด้วยนะคุณนายย่ารอบที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าไม่ผ่านนะคะ เจ้าของข้อมูลบอกว่าหลุดเด้อนะคะโค้งสุดท้ายให้มาที่8ไม่ผ่านต้องเป็น94นะคะ2ตัวรอบที่แล้วมี78 88 58นะคะไม่ผ่านรอบนี้ค่ะให้มาแล้ว16กันยายนนะคะต้องบอกว่าแนวทางของคุณนายย่าเนี่ยจะเป็นชุดล่องใต้อย่างเดียวนะคะก็ให้มาตามนี้คือ9กับ1นะคะท่านผู้ชมเอาละค่ะต้องบอกว่าดูคุณนายย่าชุดนี้ไว้ให้ดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงท้ายๆคลิปเดี๋ยวแอดมินจะวิเคราะห์ เป็นการแบบเทียบชนๆนะข้อมูลของเด่นล่างที่น่าสนใจเดี๋ยวดูว่า9กับ1เนี่ยจะมีหรือเปล่านะต้องบอกว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่อยู่ในชุดสรุปนะในคลิปนี้ด้วยนะคะนี่คือข้อมูลของคุณนายย่านะคะอาจจะมา1ตัวหรืออาจจะมา2ตัวหรืออาจจะหลุดก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ มาต่อที่ข้อมูลของแอดยืนกันบ้างนะคะล่าสุดก็นะคะในส่วนของร้อยบนยังไม่มานะผู้ชมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นข้อมูลหลักหน่วยแล้วก็หลัก10บนฟ้าให้ดูก่อนและกันเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะคะในส่วนของหลักหน่วยบนฟ้ารอบที่แล้วถือว่าผ่านนะ XX6 ที่ให้มาตามภาพมาที่606นะคะรอบใหม่16กันยายนหลักหน่วยบนค่ะให้มาที่92และก็5ตามรูปแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้านำไปเทียบกับในส่วนของหน่วยบนของแอตตาเนาะหน่วยบนของแอตตาที่เข้าดีที่แอดมินนำเสนอไปแล้วทำในที่เลข0กับเลข1ก็ปรากฏว่าถ้ามาเทียบกับแอดยืนเนี่ยก็คนละตัวคนละชุดกันเลยก็แสดงว่ารอบนี้ต้องมีคนหลุดอย่างแน่นอนนะก็ลุ้นดูว่าแอดยืนหรือว่าแอตตานะในส่วนของหน่วยบนจะหลุดนะคะมาต่อในส่วนของ10บนกันบ้างรอบที่แล้วไม่ผ่านนะคะเพราะว่าหลัก10จะต้องเป็นเลข0เนาะ606แต่ว่าไม่มีนะคะรอบนี้10บนเพิ่งปล่อยมานะคะให้มาที่2 3 4ตามรูปแบบปักที่หลัก10บนถ้าพูดถึงหลัก10บนก็จะมีสูตรหลายๆสูตรที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นสูตรของแอดทอนที่แอดมินนำเสนอวิธีการคำนวณไปเมื่อวานเนาะแล้วก็สูตร10บนคงที่ได้ตัวเดียวกันกับแอดทอนก็คือเลข3รูปแบบก็คือ x 3 x ซึ่งปรากฏว่าแอดยืนในชุดนี้ก็มี x 3 x มาด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำสูตรผลลัพธ์ของสูตร10บนได้เหมือนกับ เหมือนกันนะคะก็ถือว่าน่าสนใจนะแต่ว่า <laughs> จะมาไม่มามันก็เดายากเนาะสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะมันก็พูดยากเหมือนกันเราก็ว่ากันไปตามสูตรแต่ว่าถ้าเข้าก็ดีถ้าหลุดก็ต้องทำใจนะคะ นะมาต่อกันในส่วนของใบนี้กันบ้างนะคะท่านผู้ชม แอดมินอาจจะลัดไปลัดมาหน่อยฟังอาจจะงงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะในส่วนของ ลืมเอาข้อมูลหลักร้อยแม่นๆมาฝากนะเป็นข้อมูลน่าจะเป็นเลขซองของแอดมุกกันนะคะร้อยบนก็เข้ามาหลายรอบติดต่อกันรอบนี้มาแล้วนะคะแอดมินได้ข้อมูลมาแต่ว่าลืมขึ้นภาพให้เดี๋ยวขออนุญาตยกยอดไปในรอบต่อไปแล้วกันเนาะนะเพราะว่าหลักร้อยบนเนี่ยเป็นข้อมูลที่หายากมากนะแต่ว่าเท่าที่ดูใบที่แอดมินได้ข้อมูลมาเนี่ยนะค่อนข้างน่าสนใจสำหรับร้อยบนมากเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวไปตามต่อในคลิปต่อไปถ้าลืมก็คอมเมนต์นะแจ้งเตือนกันด้วยแล้วกันเนาะนะคะมาดูใบนี้ละกันนะเป็นข้อมูลที่หายไปนานเหมือนกันไม่ค่อยได้นำเสนอล่าสุดไปเจอข้อมูลหลายท่านบอกว่าน่าสนใจนะคะเป็นข้อมูลของแอดรัชนกไฮเปอร์นะแอดรัชนกไฮเปอร์ ถ้าพูดจริงๆน่าจะคนละท่านกับแอดรัชนกมีโชคนะเพราะว่าถ้าเป็นแอดรัชนกมีโชคเนี่ยเขาจะเขียนด้วยลายมือที่เป็นแบบ เป็นสไตล์ของตัวเองนะเป็นลายมือแต่ว่าถ้าเป็นแอดรัชนกไฮเปอร์เนี่ยจะเป็นเนี่ยพิมพ์มาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นข้อมูลของชุดเด่นล่างนะคะต้องบอกว่ามีข้อมูลย้อนหลังให้ดู2รอบตั้งแต่16สิงหาคมตามภาพนะคะซึ่งในรอบนั้นนะถามว่าตัวเลขเยอะไหมก็ต้องบอกว่าเยอะแหละเนาะเพราะว่าให้มาก็ถือว่าเยอะมากนะคะให้มา82มา28นะมาตัวกลับนะคะแต่ว่ารอบล่าสุด1กันยายนเนี่ยมาตรงนะคะเพราะว่าเด่น9มี94นะคะสำหรับรอบใหม่นี้ก็ตามภาพเลยนะท่านผู้ชม16กันยายนนะคะก็จะมีเด่นที่นะหลัก10ล่างนะ8 9 7 3 4แล้วก็6นะพอประกบหลักหน่วยก็จะได้ เยอะตามภาพนี้นะไม่ได้บอกว่าให้ตามทุกตัวเนาะก็ไปเลือกเล่นเลือกตัดเอาเดี๋ยวแอดมินจะมีวิธีการตัดให้ดูแล้วกันว่ามีชุดไหนที่น่าสนใจนะคะก็เหมือนเดิมเนาะถ้าพูดถึงล่างเนี่ยก็คงจะคิดถึงไม่กี่แนวทางอย่างเช่นแอดเส้นหมี่ที่ช่วงนี้หลายท่านจับตามองรวมถึงแอดมินด้วยนะคะ แอดเส้นหมี่เนี่ยก็ต้องบอกว่า นะคะรอบนี้นะถ้านำมาเทียบกับข้อมูลของแอดรัชนกไฮเปอร์ที่หลายตัวขนาดนี้นะก็จะเห็นว่ามันมีตัวชนกันนะคะท่านผู้ชมมันมีตัวชนกันก็คือในส่วนของนะคะ ถ้าพิจารณา หลัก10ก่อนแล้วกันนะหลัก10ของนะคะ หลัก10ของแอดเซนมีเนี่ยรอบนี้นะคะให้มาที่7 8 2 กับ5นะ7 8 2 5เดี๋ยวมาดูหลัก10ของแอดรัชนกไฮเปอร์7 8 2 5นะคะก็จะเห็นว่าชนที่8นะคะแล้วก็ชนที่7นะคะก็ถือว่ายังคงหลายตัวอยู่นะ7 8 2 5ชนที่นะคะ ชนที่ 7 ก็คือ 73 74 76 70 ชน 8 ก็จะเป็น 89 87 83 84 86 80 นะคะ อันนี้คือหลัก 10 นะคะ ส่วนหลักหน่วยนะ หลักหน่วยของแอดเส้นหมี่นะคะ ก็จะมี นะคะ หลักหน่วยนะคะ อ่ะกำลังเปิดข้อมูลอยู่นะ หลักหน่วยจะเป็นนะ5 6 7 8 9 นะคะ5 6 7 8 9 นะคะ5ไม่มีนะคะ6เนี่ยก็มีหลายชุดนะ7นะคะ8 9นะก็ถือว่าเวลาเอามาเทียบมันก็ยังคงเยอะอยู่นะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่แนะนำนะคะเดี๋ยวจะมีวิธีการแบบไหนที่นำมาเทียบเดี๋ยวก็รอดูอีกทีละกันนะคะมันก็จะยังงงๆอยู่นะเวลานี้นะคะ อ่ะนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเด่นล่างอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจก็จะเป็น ข้อมูลของได้มาจาก เพจของแอดมุกนะคะท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่าได้นำเสนอหรือยังแต่ว่าถ้าซ้ำขออภัยด้วยละกันแต่ว่ามองว่าน่าสนใจนะคะก็จะเป็นข้อมูลในชุดของเด่นล่างอย่างเดียวนะคะตามภาพก็จะเห็นเนาะว่าเป็นข้อมูลที่ทำ เป็นข้อมูลที่ให้จริงก่อนเลขออกนะคะไม่ได้เป็นข้อมูลย้อนหลังนะ16นะเดือน7ก็คือ16กรกฎาคม2มา21นะคะ1สิงหาคมเนี่ย6มาที่46นะคะไล่ไปตามภาพนะ16สิงหาคม2มา28 1กันยายนล่าสุดที่ผ่านมา4มา94และรอบนี้16กันยายนค่ะล่างอย่างเดียวนะ069ไม่ปักหลักเพราะฉะนั้นมีโอกาสไปได้ทั้ง10แล้วก็หน่วยล่างถ้าดูสถิติย้อนหลังก็จะเห็นว่ามาทั้งหลัก10มาทั้งหลักหน่วยสลับกันไปมานะคะอ่ะ4รอบที่ผ่านมาจะเห็นนะคะว่ามาหลัก10เนี่ย มาหลัก10 2รอบมาหลักหน่วย2รอบก็คิดเป็นโอกาส 50-50% นะคะรอบนี้0 6กับ9นะท่านผู้ชมแอดมินมองว่าน่าจะเข้าต่อนะ069เนี่ยนะคะถ้าเอา069เนี่ยไม่ปักหลักเนาะลองไปดูนะแอดเส้นหมี่ แอดเส้นหมี่เนี่ยจะเห็นนะคะว่าชนกันนะคะคือเลข0เนี่ยไม่มีนะเลข0ถ้านำไปเทียบกับไม่ว่าจะเป็นล่างของแอดรัชนกหรือว่าล่างของแอดเส้นหมี่เนี่ยไม่มี0นะมองว่า0เนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างน้อยนะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเทียบ6กับ9เนี่ยโอกาสน่าจะแรงกว่าเลข0นะคะอันนี้คือสิ่งที่แอดมินวิเคราะห์เองนะคะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมชอบศูนย์ก็จัดแล้วแต่นะคะแต่ว่าถ้าดูเทียบน้ำหนักหลายๆสำนักแล้วจะเห็นว่าศูนย์เนี่ยค่อนข้างน้ำหนักเบาแอดมินก็เลยไปโฟกัสที่6กับ9นะ6กับ9เนี่ยจะมีในนะคะข้อมูลของแอดเส้นหมี่ไม่ว่าจะเป็นหลักหน่วยนะที่เขาให้มาที่ x6 แล้วก็ x9 นะคะและก็หลัก10นะหลัก10เนี่ยไม่มี6ไม่มี9ไม่มี0แต่ว่า ไปกองกันที่หลักหน่วยเห็นไหมคะ x6 x9 นะคะเพราะฉะนั้น x6 x9 ถ้านะคะ มีความน่าสนใจที่ x6 x9 นะคะท่านผู้ชมค่อนข้างสูงนะคะ และถ้าดูจริงๆแล้วนะคะ x6 ในชุด 2 ตัวที่แอดมินเทียบให้ดูนะ 20 ชุดของแอดเส้นหมี่นะ จะมีในสูตร x6 ก็คือ 76 86 26 56 นะ x9 ก็จะเป็น 79 89 29 59 แต่ว่ามันจะมีตัวติดดับก็คือ59 นะ 59 ที่จะเป็นตัวติดดับแล้วก็ 86 นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะตัดได้เหลือน้อยชุดลงกว่าเดิม แล้วมันก็จะมีข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งของแอดวิษณุในชุดของทายาทรัฐบาลที่น่าสนใจ ถ้ารอบนี้แอดวิษณุเข้าต่อถ้าเอาไปเทียบนะ และถ้าสมมติว่าแอดวิษณุมาล่างอันนี้ก็คือเดานะ ไม่รู้ว่าจะเข้าจะหลุดหรือว่าจะขึ้นบนลงล่าง แต่ว่ามันมีตัวเลขที่แบบดึงดูดน่าสนใจนะคะแอดวิษณุเนี่ยให้มาตามภาพถ้านำมาเทียบกับชุดของแอดเส้นหมี่เมื่อกี้นะคะ จะเห็นว่าชนกันที่ 79 59 56 แต่ว่ามันจะไปติดดับที่ 59 เพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่ 2 ชุดสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือ 79 กับ 56 79 กับ 56 เนี่ยถ้าเทียบคัดมงลงตัวสุดท้ายเนี่ยแอดมินบอกว่า 79 น่าจะเด่นกว่า 56 เพราะว่าอะไร เพราะว่าแอดรัชนกมันจะมีสูตร 10 ล่างที่ให้มาที่ 7x มันจะเข้าล็อกที่ 79 พอดีนะ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบน้ำหนักแล้วก็มองว่า 79 มีโอกาสน่ามานะคะ แต่ว่าทางนี้ 79 แอดมินมองว่าถ้าจะซื้อจริงๆ ต้องระวังที่ 19 ด้วยเพราะอะไร เพราะว่าสูตรล่างตัวเดียวที่เรานำเสนอกันมาแบบอย่างยาวนานนะเนาะ รอบที่แล้วได้ 9 มา 94 รอบนี้ได้ 1 ก็นะคะ 7 กับ 1 มันจะมีโอกาสพลิกแพงตะแคงได้หรือเปล่าเนาะ เพราะฉะนั้น 79 อาจจะมาที่ 19 หรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นตัวกันที่น่าสนใจ ถ้าสรุปให้ในท้ายคลิปนี้พูดแบบเร็วๆรัวๆนะคะ ก็สรุปว่า 79 ระวัง 19 มีโอกาสน่าสนใจที่จะมาล่องใต้ในงวดนี้เหมือนกันนะคะ อ่ะก็ฟังหูไว้หูเนาะอย่าเชื่อจนกว่าเลขจะออกเนาะนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนยาวนานมากเกือบ 15 นาทีอาจจะมีบางช่วงที่เร่ง speed เสียงให้มันแบบว่าเวลาไม่ยาวไม่นานนะคะ ต้องขออภัยด้วยละกันบางทีการวิเคราะห์เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไหลลื่นไปอาจจะพูดเยอะพูดยาวไปหน่อยต้องขออภัยด้วยละกันเนาะเดี๋ยวไปตามต่อในคลิปต่อไปนะคะ จะมีหลักร้อยของแอดมุกที่น่าสนใจที่เข้าดีต่อเนื่องมาหลายรอบแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามีหลักร้อยตัวไหนที่โดนใจท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ